สุดยอดเลยผม
แซ่บอยู่
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บขนาดเลย ได้กินแล้ว หมายชาติหมายปีแล้ว
แซ่บ มันขนาดเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ได้เวลาทำเมนูอึ่งไข่แล้วจ้า ก่อนหน้าบ่าวเคนเอาไปต้มกับข่าตะไคร้ ต้มแล้วแล้วมาลอกมาล้างเอายางเพิ่นออกจ้ะ เวลากินเวลาเราเอาไปต้มมันจั่งบ่คาว นี่ ต้มแล้วยางเพิ่นสิเปื่อยๆ ออกเนาะบ่าวเคนเนาะ
ใช่ ลูก
อันนี้บ่าวเคนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ล้างสองสามน้ำแล้ว นี่จ้ะ อุ้ย น่ากินมากบัดนี้ ไปบัดนี้ เอาไปต้มจ้า ระหว่างที่บ่าวเคนล้างทำความสะอาดเอายางอึ่งออก สาวติ๊กก็มาต้มน้ำรอจ้ะ ใส่เครื่อง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงเผา อ่ะ บ่าวเคนเอาลงเลย น้ำเดือดแล้วจ้า เครื่องปรุงเราก็จะใส่เกลือ ตัดด้วยน้ำปลาแดกจักหน้อย แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อน ผักติ้ว หรือว่าหลายพื้นที่ก็อาจสิใส่ส้มบ่คือกัน ส้มโมงหรือส้มชะมวงก็ได้เนาะ แต่บ้านบ่าวเคนสาวติ๊กตอนส้มชะมวงค่ะ มันยังบ่แตกยอดจ้ะ เท่าที่แนมเห็นมีแต่ผักติ้วกับใบมะขามอ่อนนี่แหละ นี่ ต้ม บัดนี้รอให้เพิ่นเปื่อยพุ้นเลยจ้ะ ต้มด้วยเตาฟืนเตาถ่าน ระหว่างต้มนี่ติ๊กก็สิไปเฮ็ดแจ่วพริกจี่ รอ ใส่ผักติ้ว ใบมะขามอ่อน ใบมะกรูด เปื่อยแล้วจ้ะ ฟองเริ่มแตกละ ไข่จุกๆ แน่นๆ อีหลีเนาะ พุ้นเนาะ อุ้ย พุ้นนะ มันแตกเองนี่นี่พี่น้อง มันเปื่อย มา ตักบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟ ใส่ถาดแบบนี้เลย นี่ เอาน้ำไปซดน้ำ หอมผักติ้วใบมะขาม
สวัสดีครับ มาได้เวลาแซ่บแล้ว
สวัสดีจ้า มา มาพี่น้องบัดนี้ ข้าวเหนียวเด้ออยู่พี้ เสียงเพลงอ้อมทิศ กินสงกรานต์กันแล้วเนาะ
เออ เพิ่นก็เริ่มหมู่บ้านไหน
แจ่วพริกจี่ผสมไอ้พริกขั่ว ส้มปลา น้องจ้า ไข่แบบ อุ้ย สุดยอด
แน่น ไข่ทุกตัว
กัดเลยเด้อ
กัดโลด
พุ้นน่ะ เนาะ อยากอ้าง อยากอ้าง พุ้นน่ะ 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 โอ้ มันขนาดบ่าวเคนเอ้ย
ใจไปละ ตัวน้อยๆ นี่ดิ พุ้นน่ะ อ๋อ ตัวน้อยๆ นี่ก็ พุ้นน่ะ
ไข่เบิด ไข่คู่โตเลย
ไข่คู่โตเลย
สุดยอดเลยโห
แซ่บอยู่
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง แซ่บขนาดเลย ได้กินแล้ว หมายซ่านหมายปีแล้ว
แซ่บ มันขนาดเนาะ
แซ่บ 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 แซ่บขนาดเลย อึ่งบ้านแม่ <laughs> งามแล้วบัดนี้
งามแล้ว
ปีที่แล้วสติ๊กซื้อกินอยู่ตลาดนัดไทยลาว มันบ่ไข่
มันมีไข่
อยู่สติ๊กซื้อกินหลายก็บ่แน่ใจ โล 300 บ่มีไข่เลย แต่อันนี้พวก
แน่นอีหลี
สุดยอด คำที่สามมาได้นี่
บ่มาโตอยู่บ่
เฮาบ่ต้องใส่ขี้จ้ะ เพราะว่าขังเพิ่นได้ 2-3 มื้อละ
ขังหลายมื้อแล้ว
โอ้ มันฮะ
มันแซ่บ
เพราะว่าโลเท่าไหร่ร้อยก็ซื้อ
พวกมันเคยกินเพิ่นก็แซ่บมาแล้ว
หอมผักติ้ว หอมใบมะขาม
ต้มใส่ผักติ้ว ใบมะขามอ่อน มีแจ่วนำ
มันจะมีส้ม ส้มๆ หอมๆ
บางพื้นที่มันก็ใส่ส้มโมงเนาะ
แม่น พองโอโล่อยู่นี่มีแต่ไข่ได้นี่เนาะ
มีไข่ มีไข่ทุกตัวอยู่นะ
อื้อหือ
เต็มคำปะล่ะ กินหายากไปเลย
อื้อหือ อื้อหือ มันมาก โอ้ย น้องอันดา แซ่บขนาดเลย อันนี้ตัวด้วยจ้ะ จ้ำแจ่วจักหน้อย
ของโปรดน้องอันดา กินให้เมาไปเลย ไข่จุกๆ
ปีที่แล้วแม่ฟิตไว้ให้น้องอันดาเนาะ
น้องอันดาได้กินอยู่ <laughs> ได้กินปีแล้ว
แซ่บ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 
คือแซ่บ ตัวบ่ใหญ่
แซ่บกว่าอึ่งยางเนาะ
ตัวบ่ใหญ่ปานนี้นะ ครับ
เทื่อแรกเด้นี่ที่ได้กินอึ่งไข่ อึ่งเผาไข่แบบนี้ค่ะ
แน่นเลยเนาะ ซื้อเอาอยู่ตลาดลาวปีที่แล้วก็บ่ได้กิน
บ่มีไข่ จะใช้คำว่าครั้งแรกในชีวิตก็ได้
ของสาวติ๊ก โอเคนะ
กินตอนไหน
ก็คือครั้งแรก
เดี๋ยว
ครั้งแรกคือกัน บ่เคยได้กิน
เพราะว่าอึ่งอยู่ใต้มันเป็นอึ่งยางจ้ะ มันอีกฟีลนึงอันนั้นค่ะ
เป็นอีกอย่างนึง
มันว่าง่ายมันบ่ได้หอมแบบนี้
รสชาติมันต่างกันเลยแหละ
แต่ใช้เวลาต้มนานจักหน่อย
เปื่อย
เอาเด้อ เอาตัวนี้เลยเด้อ อุ้ย ของก็รออยู่นี่ก็เลยพุ่นน่ะ กินตัวใดก็อุ้ย อุ้ย
แต่ละตัวนี่ไข่แน่นทั้งนั้นเลย
กินขาก่อน
ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเด้
โอ้ย กินผู้ละสองสามตัวนี่ก็เลี่ยนแล้วพ่อวะ
มัน มัน
มันสั่น
มันแซ่บอีหลีแต่ว่าปุ๊บ ไข่เพิ่นแบบมันแบบนั้นนะ แซ่บ เรียกว่าไข่ปลาอีก
แม่น
อันนี้ส้มปลา
ส้มปลา ส้มปลาค่อ
ปลาค่อปิ้ง
ส้มได้ที่แล้ว
กินเลยก่อน
เฮ็ดกับสาวต๊อกมื้อน่ะ ให้เบิ่งเนื้อพุ่นน่ะ
เนื้อปลาแม่น
ปลาค่อเลยแล้ว
ได้หลายอยู่ครับ เราต้องเอาไปขายแล้ว คู่อะไร คู่ 20 เนาะ
ค่ะ
ส้มปลา
อันละ 10 บาท
อันละ 10 บาท
จุกๆ เลย
บ้านไง เลิก
10 บาท เตะแม่ค้าซะก่อน มันคุ้มค่ากระเทียมบ่บุ อย่าเพิ่งเบิด อย่าเพิ่งเบิด แซงบ่ได้ อยากอ้างไข่ เฮ้ย พี่น้องอย่าว่าเด้อ อยากอ้างอีหลีเด้นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย มันน่าไข่เนาะ แบบบ่ได้ไข่ แม่น ไข่แก่นะบ่าวเคนเนาะ
ใช่
ไข่พร้อมที่จะแบบไอ้นั่นเลย พร้อมที่จะแบบเบาะแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้น
ผสม
เออ
ไข่ดาวผสม ผมพ่อช่วงนี้ เลื่อนโทรศัพท์เห็นมีแต่ไข่อึ่ง อึ่งไข่เลย หลวงพ่อมันแซ่บ
มันยังออกบ่เบิดจ้ะ เพราะว่าฝนแรงมันก็แห้งอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้อันนั้นปานใด
ถึงออกหมดกูโตบ่
บ่ถึงปานใดฝนเนาะ
บ่ถึงปานใด ตัวมันก่อน โอ้ย ไข่ไหม เนาะ
แซ่บดี
แต่ไข่ไข่เนี่ย เน้นๆ
มันแซ่บมาก
หอมมันนะ หอมใบมะขาม หอมผักติ้ว เข้ากันขนาดเลย
น้ำก็แซ่บ
นัว
น้ำจะเป็นขุ่นๆ แบบนี้
สีนี่หายากไปเลยสาวติ๊ก เต็มถาดนี่ฮะ
แม่กับลูกอยากก็
<laughs>
หาไว้ให้ ถ้าปกติแม่บ่ค่อยกินได้ละ ใช่ บ้านแม่ค่ะ กินบ่ปานใด
กินเทื่อเดียวเซาละ
หาไว้ถ่าลูก
โอ้ยครับ เต็มคำ
ปีที่แล้วน้องอันดาไปได้กิน
เออ บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไปนำ
อันดาได้กิน
เว้าจังหั่นนี่มันแซ่บแม่ มันแซ่บ มันแซ่บอยู่นั่นแหละ บอกแม่นะ แม่ก็เออ แต่ที่จริงแม่ก็บ่เคยกินดอก เออ นำลูกซื่อ
กินแล้วสะใจ
กินแล้วปีนี้ โอ้ย แซ่บอีหลี ชมพู่เพิ่นขายโล 300-400-500 เนาะ
เดี๋ยวเอาไปทานน้องอันดาอยู่
ที่เหลือก็สิ ถ้าว่าขังได้ก็สิขังรอลูกสิ้นเดือน ถ้าขังบ่ได้ก็สิฟิตรอ
ฟิตไว้
แม่บอกว่า ต้มแบบนี้ ต้มแบบนี้แล้วเราเอาไปฟิต
แม่น
มันจังแซ่บ
มันจังแซ่บ มันก็แซ่บไปดีเนาะ พอแล้ว
งวนไข่เลยนี่ บอกคือได้ผม
ผู้ใดก็เฝ้าอยู่ปีละเทื่อ สะใจบ่ล่ะ ไข่แต่ละตัว
เคี้ยวนานๆ เถอะ รสชาติมัน
<coughs>
แตกในปาก
นะครับ
แซ่บอีหลี สมคำล่ำลือ อึ่งไข่
มัน
ตัวที่สองยังบ่เบิดอยู่
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
ต้ม 10 โต ย่านบ่อิ่มสาวติ๊กค่ะ คนละห้าเด้อ เพิ่นเว้าหา เพิ่นกินยังบ่ฮอดสองโตอยู่
เนาะ จะบ่หมดซ้ำ <laughs> เห็นหมดคือเก่า แซ่บปานอยู่ แรกเกิดที่ได้กินในบ้าน มืดฟ้ามืดฝนมาบึ้มบึ้มเนาะ นี่เพิ่นหยุดให้เฮากินก่อนเนาะ
แม่น แซ่บอยู่บ่เคย
เออ กิน กิน สาวติ๊ก มีหลาย นี่หายาก
กินนี่หายากแล้ว
มันตอมเข้ากล่องวึ่งวึ่งนั่นน่ะ
กระดูกมันยำเลย มันกรอบๆ นี่
ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มเล่นสงกรานต์ เริ่มจัดงานกันแล้วเนาะ
เล่นแล้ว เล่นแล้ว
เล่นแล้ว เดินทางทางไหนก็ระมัดระวังหน่อยเด้อพี่น้อง รถเรือเมาอย่าขับเด้อ อันตราย อันตรายตัวเองแล้วก็ผู้อื่น
ขับขี่ปลอดภัย
ขี่ปลอดภัย
เมาแล้วก็กินอยู่กับที่
<laughs> มุมูคุกุอยู่เฮือนเด้อ
เอาน้ำมันบ่แข็ง
นี่เนาะ เอาหยัง
กินน้ำมา
กินเลย ยังกันน่ะ อิ่มแล้วนี่ เผ็ดแล้ว
บ่าวเคนเพิ่นบ่ค่อยสันทัดพี่น้อง กินได้อยู่
ได้อยู่
แม่สาวติ๊กกับน้องอันดาเนี่ยสู้ตายเมนูนี้
ไข่ครับ ครับ
เอาอีกจักโตก่อน
คำใหญ่ๆ จักโตด้วยเหรอ
นี่
กัดให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ออกไข่
เอาขาออกเด้อ สิกินแบบนี้เลย
เอ้ย กินอ่างเนาะ อันดา ได้ อันดาวะ ตัวใหญ่นำเนาะ แซ่บ
ขอไว้ว่ามันแซ่บเลย
แซ่บเลย ครับ
ยอด สุดยอดของอาหารเลย อาหารชั้นเลิศ อาหารชั้นสูง อาหารชั้น เออ บ่ชั้นสูง อาหารของแซ่บ อีสานบ้านเฮา ต้มไข่
ต้ม
อึ่งไข่
น้ำ
นะ ลาพี่น้องเลย เดี๋ยวสาวติ๊กสิลุยต่อบัดนี้อีกจักตัว
ครับผม <laughs> กินโลด กินนำกัน สาวติ๊กกินจนอิ่มผมมื้อนี้ฮะ
เอา
หายอยากคนละ
เอาให้หายอยากไปเลยเนาะ
แม่น เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า